ผมก็จะมาสอนโหลดเกมนะครับ ก็ ไป รอสักครู่นะครับ ก็ไปแล้วพิมพ์ว่า Apple Game รอสักครู่ครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนลงไปนะครับ แล้วจะเจอ ให้ดาวน์โหลดกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดนะฮะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้ออกมานะครับ เราจะเจอรูปแบบนี้ ให้กดลงเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ มาถึงหน้านี้แล้วจะให้อัปเดตครับ ก็อัปเดตไปเลยนะครับ มันจะนานครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ อัปเดตเสร็จแล้วนะฮะ ให้ มาที่ข้างบนฮะ เป็นพิมพ์ฮะ แล้วให้ หาเกมที่ คุณชอบเลยนะ ให้พิมพ์เกมอะไรก็ได้นะฮะ ในนี้ก็จะเป็นเกมโปรหมดเลยนะฮะ แล้วแต่คุณจะเลือกนะฮะ ถ้าใครขี้ข้านพิมพ์นะฮะ ออกมาตรงนี้นะฮะ เลื่อนลงไปฮะ จะมีเกมให้เลือกหลายอย่างนะครับ พวกนี้โปรหมดเลยนะครับผม ถ้าไม่ได้มาถามผมนะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอกดไลค์ เพิ่มเยอะๆนะครับ ติดตามผมด้วยครับ ขอยอดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ เดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่ครับ จากคลิปนี้ครับ ผมก็ไปแล้วนะครับ